วางเงิน 30,000 ขี่กลับบ้านได้เลยครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับ มื้อนี้มีกระบะตอนเดียวครับมาให้พี่น้องได้รับชมทางช่องนำกันครับ เป็น isuzu d-max นะครับปี 2010 ครับพี่น้อง เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ 116 แรงม้าครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็น เทอร์โบครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ไฟข้าวหลามตัดครับรุ่นซูเปอร์ไทเทเนียมครับ ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องอยู่นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งครับเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆครับมื้อนี้ อยากให้พี่น้องได้รับชมนำกันคือกระบะตอนเดียวครับ ฝากพี่น้องที่รับชมครับ สนใจกระบะตอนเดียวให้เลี้ยวมาครับ สุธินบ้านนาพร้อมให้บริการครับพี่น้องครับนี่เบื้องรอบคันไปเร็วๆนำกันครับ สำหรับท่านใดที่มองหานะครับเป็นกระบะใช้งานครับตอนเดียวใช้กันคุ้มๆยาวๆครับในราคา 120,000 บาทครับพี่น้องอยากจะดาวครับ คันนี้ใครมีเงินวางดาวไว้ที่ 30,000 บาทครับพี่น้อง 30,000 บาทมาเขี่ยวเลยครับ ใครที่อยาก จะมาดาวหรือเงินพอครับอยากจะมาดาวคันนี้นะครับ ก็ให้ดาวครับ 30,000 บาทเอกสารก็จะมี สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนครับ คนค้ำหนึ่งคนออกหนึ่งนะครับอายุต้องไม่เกิน60 ปีครับผม
ครับนี่คือสภาพตัวรถรอบคันครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ยางก็พอใช้งานครับผม ยางขอบ14ครับ195ครับผม นะครับฝั่งผู้โดยสารครับซุ้มล้อ ก็จะประมาณนี้ครับสวยๆครับสภาพ ก็พอใช้งานครับแหนบครับช่วงล่างครับ ดูคัสซีครับดูกันยาวๆกันหน่อยครับ คัสซีสวยครับสภาพตัวรถก็เดิมๆสีก็เป็นสีเดิมๆบางๆครับ นี่ครับ ท้ายมีทำสีมาเก็บสีมานะครับผม เนี่ยก็มีหลายจุดครับ 2-3 จุดด้วยกันนะครับ สีโป๊มานะครับช่วงล่างครับ ช่วงล่างเนี้ยบครับ ทั้งแหนบทั้งคัสซีก็ยังไม่ผุไม่พัง มีล้ออะไหล่ครับผม นะครับ ช่วงล่างดีครับผมคัสซีสวย นะครับอาจจะมีเก็บสีมาบ้างครับช่วงท้าย นะครับ นี่ครับมีเก็บสีครับผม เก็บสีจุดนี่ครับ ประมาณ3จุดครับช่วงท้าย นะครับแต่สภาพก็โอเคครับพวกกระบะแม็กไลเนอร์ ก็ยังไม่ผุไม่ขาดครับก็ติดมากับรถครับจากโรงงาน ก็เป็น แม็กไลเนอร์ครับ จากโรงงานนี่ครับสีก็เป็นสีเดิมๆซุ้มล้อฝั่งคนขับครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ รถไม่ได้ล้างครับ สภาพก็พอใช้งานครับ ยางเป็นยาง195ครับผม ขอบ14ครับ นะครับเป็นล้อกระทะ ตัวแหนบครับ แหนบคัดซีครับดูกัน ยาวๆไปครับ ตัวนี้ก็โอเคครับไม่มีดามมีเชื่อมมีต่อ นะครับดูครับ สภาพสวยครับท่อไอเสียไม่ขาดครับ สภาพตัวรถ ก็เป็นเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆ สีอาจจะทำมาบ้างครับแต่ก็ ไม่หนาครับนี่เป็นซุ้มล้อด้านหน้าฝั่งคนขับครับพวก คัสซีก็ยังดูดีพวกโช้คนะครับ สปริงต่างๆลูกยางนะครับ ลูกหมาก ก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ครับตัวนี้ครับ นี่ครับคือด้านหน้าฝั่งคนขับครับอาจจะมีสีถลอกนิดนึงครับที่ติดสติกเกอร์ แต่ก็เป็นรอยเล็กๆครับ นะครับหน้าอาจจะมีแตกนิดนึงครับผม นะครับนี่คือส่วนด้านหน้าแต่รับประกันครับคันนี้ไม่ได้ชน ไม่มีชนหนักครับอาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับ แต่บอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักมาครับ สภาพก็พอใช้งานครับ ขอคนที่รับสภาพได้นะครับคันนี้ Isuzu D-Max นะครับปี 2010 นะครับประตูปิดแน่นทุกบาน นะครับนี่สภาพข้างในครับผม ด้านขอบครับขอบก็ไม่มีรอยชนครับด้านข้างด้านขอบข้างบนครับประตูฝั่งคนขับเม็ดอาร์ตก็ยังมาเต็ม สภาพยังโอเคอยู่ครับ ไม่มีชนข้างครับคันนี้ รับประกันว่าไม่มีชนข้างประตูฝั่งคนขับครับ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครับ ยังเต็มครับ นะครับ มาดูกระจกครับ ตัวนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆอยู่ครับผม
ไปทำใหม่ครับ
กระจกนะครับ ก็จะ มีที่หมุนกระจกนะครับตรงนี้ต้องได้ ไปเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับประตูฝั่งคนขับครับกระจก ก็มีเกลียวรูดครับต้องได้เปลี่ยนชุดใหม่ครับ พวงมาลัยเป็น power โรงงานครับตัวนี้ แอร์เย็นครับ5เกียร์ บวกกับ6ถอยนะครับ CD ใช้งานได้ปกติครับผม พวกเรือนไมล์ครับ ใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ออกหมดครับ ไฟทุกจุดใช้ได้ครับ เรือนไมล์ใช้ได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดครับผม ครับไฟฉุกเฉินครับออกครับ ประตูเบาะไม่ขาดครับผมก็จะมี รอยนิดนึงตามอายุการใช้งานครับผม นะครับข้างบนนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยครับ เบาะก็ประมาณนี้ครับอาจจะมีขาดบ้างครับ ตรง คนขับนะครับส่วนด้านหลังครับนี่ครับเบาะด้านหลัง ยังไม่ผุครับไม่ขาดนะครับ ก็ สภาพก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ พวก สายรัดนิรภัยก็โอเคครับใช้ได้นะครับ นี่ครับ ลองดูเครื่องครับผม ไปดูเครื่องด้วยกันครับ นี่คือสภาพเครื่องครับผม ก็สภาพเดิมๆครับ ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ก็ไม่รั่วไม่ซึมครับ สภาพก็พอใช้งานเครื่องก็ อยู่ประมาณที่ 70-80% น้ำไม่ดัน น้ำไม่ซึม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหม้อน้ำ มาดูครับ มีไอ มีควันไหมครับ สำหรับ เครื่อง ครับก็จะมีไอนิดนึ ครับ มีไอนิดหน่อย ก็ขอคนที่รับสภาพได้ครับ เครื่องยนต์ ก็ประมาณนี้ครับ 70-80% แบตก็พร้อมใช้งานครับ แบตใหม่ สภาพพร้อมวิ่งครับผม ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ ก็ใช้ได้ปกติครับ ไม่รั่ว ไม่แตก ไม่ซึม ดูตัวคานหน้าครับ ก็ยังเป็นคานเดิมอยู่ครับ หมายเลข คัสซี หมายเลขเครื่องก็ยังอยู่ครับผม นี่ครับ นะครับ น็อตด้านข้างอาจจะมีขยับบ้างครับผม ก็มีชนแต่ไม่ชนหนักครับ แต่ก็ยังเป็นคานเดิมครับ นี่ครับผม ก็ขอคนที่ พร้อมรับสภาพครับผม อาจจะมีชนครับ แต่ไม่ได้ชนหนักครับ ครับ เราไปทดลองขับด้วยกันครับผม เข้าเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งเข้าสบายครับ เกียร์ไม่หลุดครับ ไม่ลื่น รับประกันทุกเกียร์ครับ ครับ เกียร์2ครับ เข้าเกียร์2เครื่องก็โอเคครับ เกียร์3ต่อเลยครับผม วิ่งได้สบายครับ เกียร์พุ่งๆครับ พวงมาลัยไม่หน่วงซ้ายขวา นะครับ ต่อด้วยเกียร์4ครับ เกียร์4ก็วิ่งได้สบายครับ ครับ ถือว่าเกียร์ดีครับ ต่อด้วยเกียร์5เกียร์5ก็โอเคครับผม นี่ครับ นี่คือ เกียร์ครับ ใช้ได้ทุกเกียร์นะครับ เกียร์ไม่หลุดนะครับ ไม่ลื่น